สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าแจ้งเตือน แล้วก็ดูย้อนหลัง รวมไปถึงการสร้างการ์ดนะครับ ของ App gDMSS Plus นะครับ เรามาดูการสร้างการ์ดกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็มาที่ปุ่ม Home ที่มุมซ้ายด้านบนนะครับ ติ๊กเข้ามาเลย จากนั้นเลือกคำว่าอุปกรณ์ที่ด้านล่างนะครับ ติ๊กเข้ามาเลย แล้วก็สังเกตเห็นลูกศรสีฟ้าที่ชี้ไปทางขวาไหมครับ เราติ๊กเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็เลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการสร้างได้เลย เราติ๊กเข้าไปแล้วก็สร้างการ์ดนะครับ ตรงนี้ให้เรากดยกเลิกนะครับ ถ้าเราไปกดตกลงมันจะติดรหัส แต่ถ้าเกิดว่าเรากดยกเลิก มันจะไม่ติดรหัสนะครับ ก็คือเครื่องอื่นก็มาสแกนก็เข้าดูได้เลย โดยไม่ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ ต่อไปเรามาดูการดูย้อนหลังนะครับ สังเกตที่มุมซ้ายด้านบนเหมือนเดิมที่เป็นรูปบ้านนะครับ ติ๊กเข้ามาเลย แล้วก็เลือกคำว่าวิดีโอ จากนั้นสังเกตที่มุมขวาด้านบนนะครับ ที่เป็นรูปกล้อง เราติ๊กเข้ามาเลย แล้วก็เรามาเลือกเวลาเริ่มต้น สมมุติว่าผมเลือกเป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ กดตกลง แล้วก็เลือกเวลาที่เราต้องการจะดูได้เลย สมมุติว่าผมเลือกบ่ายโมงครึ่งนะครับ เวลาเริ่มต้นก็กดตกลง จากนั้นมาเลือกเวลาสิ้นสุดนะครับ ผมอาจจะเลือกเป็นวันที่ ยี่สิบสอง เหมือนเดิม กดตกลง แล้วก็ผมจะสิ้นสุดสักบ่ายสองครึ่งนะครับ แล้วก็กดตกลง จากนั้นเรามาเลือกเบอร์กล้องที่เราต้องการจะดูได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมเลือกเบอร์ หนึ่งสอง แล้วกันนะครับ แล้วก็เราเริ่มดูภาพย้อนหลังได้เลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูการตั้งค่าแจ้งเตือนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ติ๊กที่ปุ่ม Home ที่มุมซ้ายด้านบน จากนั้นเลือกคำว่าข้อความที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็สังเกตเห็นรูปกระดิ่งที่มุมซ้ายด้านบนไหมครับ เราติ๊กเข้ามาเลยนะครับ จากนั้นเราก็ติ๊กอุปกรณ์ของเรา แล้วก็กดเปิดนะครับ แล้วก็เลือกตรง motion detect นะครับ แล้วก็ motion detect อีกทีนึง เราก็เลือกเบอร์กล้องที่เราต้องการให้แจ้งเตือนได้เลยนะครับ อพอเลือกเสร็จปุ๊บเราก็กดย้อนกลับ ย้อนกลับอีกทีนึง แล้วก็อย่าลืมกดเซฟที่มุมขวาด้านบนด้วยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับการตั้งค่าแจ้งเตือน แล้วก็ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรหรือต้องการให้ผมแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ